สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกับคุณครูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการทบทวน การใช้ have got has got มาให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะคะ เราไปทบทวนกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะ teacher ขอขึ้นต้นรายการด้วยคำศัพท์เลยนะคะ ก็คืออยู่ในช่วง vocabulary ค่ะ วันนี้นะคะ teacher เอาคำศัพท์ขึ้นก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ สามารถนำคำศัพท์นะคะ ไปใช้นะคะในการเรียนการสอนวันนี้ได้นั่นเองค่ะ ลองไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคำแรกนะคะ teeth teeth T E E T H teeth แปลว่าฟันค่ะ คำที่สองค่ะ hair hair H A I R hair แปลว่าผมค่ะ คำที่สามค่ะ mouth mouth M O U T H mouth แปลว่าปากค่ะ คำที่สี่นะคะ ears ears E A R S ears แปลว่าหูค่ะ คำที่ห้านะคะ nose nose N O S E nose แปลว่าจมูกค่ะ คำที่หกนะคะ eyes eyes E Y E S eyes แปลว่าตาค่ะ คำที่ 7 นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า happy happy H A P P Y happy แปลว่ามีความสุขค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า sad sad S A D sad แปลว่าเศร้าโศกนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้ออกเสียงคำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าสู่บทเรียนของเราเลยค่ะ วันนี้นะคะที่จะมาสอนการใช้นะคะ have got และ has got ค่ะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือการใช้ have got ค่ะ ในประโยคบอกเล่านะคะ have got จะแปลว่ามีค่ะ ซึ่งจะใช้ตามหลัง I นะคะ ที่แปลว่าฉัน หรือว่าตามหลังประธานนะคะ ที่เป็นพหูพจน์ค่ะพหูพจน์นะคะก็คือประธานที่มีตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อันแรกค่ะ อันแน่นอน I ที่แปลว่าฉันนะคะ ตัวที่2ค่ะ we แปลว่าพวกเราค่ะ พวกเราในที่นี้นะคะ จะหมายถึงมีผู้พูดนะคะ หรือว่าเรานะคะอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยค่ะ ต่อไปค่ะคำที่ 3 they แปลว่าพวกเขานะคะ ซึ่งจะไม่มีเรานะคะอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ you you แปลว่าคุณนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ special มากๆค่ะ ก็คือจะเป็นชื่อของคนนะคะที่มี 2 คนนะคะ อย่างตัวอย่างนี้เชยยกมาก็คือส้ม and พลอยนะคะ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าชื่อของคน2คนเนี่ยจะมี and นะคะ คั่นเอาไว้ตรงกลางนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ I have got brown eyes. I have got brown eyes ก็คือฉันมีตาสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ Mark and Jim have got a cat. Mark and Jim have got a cat. ก็คือ Mark และ Jim นะคะ มีแมวนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ have got ในรูปแบบของประโยคปฏิเสธนะคะ เมื่อต้องการปฏิเสธว่าไม่มีค่ะ ให้นักเรียนเอาคำว่า not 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 ไปเติมหลัง have นั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า got เลยนะคะ ก็จะได้รูปแบบแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นรูปแบบเต็มนะคะ ก็จะเป็น have not got หรือถ้าเป็นรูปย่อนะคะ เราก็จะเอา not นะคะ เอาไปชิดกับคำว่า have เลยค่ะ แล้วเปลี่ยนตัว o เป็น apostrophe นะคะคำซึ่งในรูปย่อนะคะ ก็จะออกเสียงว่า haven't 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 got haven't got ก็แปลว่าไม่มีนั่นเองค่ะ ดังตัวอย่างประโยคนะคะ ก็จะคล้ายกับประโยคเมื่อกี้ค่ะ เพียงนำประโยคบอกเล่านะคะ มาเติม not ค่ะ ก็จะกลายเป็นปฏิเสธทันทีค่ะ ตัวอย่างนะคะ We haven't got brown eyes. We haven't got brown eyes. ก็คือพวกเรานะคะไม่ได้มีตาสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ หรือตัวอย่างที่2นะคะ They have not got a cat. They have not got a cat ก็คือพวกเขานะคะไม่มีแมวนะคะ หรือว่าไม่ได้เลี้ยงแมวนั่นเอง ต่อไปค่ะ การใช้ have got ในรูปแบบประโยคคำถามนะคะ เมื่อต้องการถามนะคะว่ามีตึ๊ดใช่หรือไม่ หรือว่ามีอันนั้นใช่หรือไม่ มีตาสีน้ำตาลใช่ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำ have นะคะมาไว้ข้างหน้าสุดเลยค่ะ แล้วตามด้วยประธานนะคะ ประธานก็คือ I we they หรือว่าชื่อคนต่างๆเมื่อกี้นะคะ ตามหลัง have นะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยคำว่า got ค่ะ ซึ่งประโยคคำถามนะคะ นักเรียนจะลืมไม่ได้เลยค่ะ มักจะลงท้ายนะคะ ด้วย question mark ค่ะ จะลงท้ายด้วย question mark เลยนะคะ ดังโครงสร้างด้านบนเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็น have บวกประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ แล้วก็บวก got ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลงท้ายก็คือ question mark ค่ะ ตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ อันนี้เลยค่ะ Have you got brown eyes? Have you got brown eyes? ก็คือคุณมีตาสีน้ำตาลใช่หรือไม่นะคะ ถ้าเป็นคำถามลักษณะนี้นะคะ นักเรียนสามารถตอบได้ 2 รูปแบบค่ะ ไม่ yes ก็ no นะคะ ไปดูตัวอย่างแรกกันก่อนค่ะ ถ้านักเรียนมีตาสีน้ำตาลนะคะ ก็ให้นักเรียนตอบว่า yes I have. Yes I have ก็คือใช่ค่ะ ฉันมีตาสีน้ำตาล หรือถ้านักเรียนไม่ได้มีตาสีน้ำตาลค่ะ นักเรียนอาจจะเป็นสีฟ้า สีเขียว สีดำนะคะ ก็ให้นักเรียนตอบว่าไม่ใช่ค่ะ โดยการตอบนะคะ ก็ต้องตอบว่า No I haven't. No I haven't. แต่เพียงเท่านั้นไม่พอนะคะ นักเรียนก็จะต้องอธิบายไปด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วนักเรียนไม่ได้ตาสีน้ำตาลนะ แต่นักเรียนตาสีอะไรนั่นเองค่ะ ดังในตัวอย่างนะคะ ในรูปนี้นะคะ ผู้หญิงคนนั้นตาสีเขียวค่ะ ไม่ได้เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ก็ให้ตอบไปเลยค่ะว่า No I haven't. I have got green eyes. No I haven't. I have got green eyes. ก็คือไม่ค่ะ ฉันไม่ได้ตาสีน้ำตาลนะ แต่ว่าฉันเนี่ยมีตาสีอะไรคะ green สีเขียวถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ teacher ใส่ดาวล้านดวงไว้ให้นักเรียนเลยนะคะ ในประโยคคำถามเมื่อกี้นะคะ ถ้าประธานในประโยคคำถามเป็นตัวใดนะคะ ในการตอบคำถามก็ต้องใช้ประธานตัวนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าในประโยคคำถามเป็น they ในการตอบก็ต้องตอบเป็น they ค่ะ หรือถ้าในประธาน หรือถ้าในประโยคคำถามเป็น we นะคะ ในการตอบก็ต้องเป็น we ค่ะ แต่มีข้อยกเว้นนะคะ ถ้าในประโยคคำถามเป็น you นะคะ ก็คือเขาถามคุณนะคะ ดังนั้นคนที่ตอบนั้นก็คือคุณ ก็หมายถึงเราต้องเป็นคนตอบ ดังนั้นตอบคำตอบก็ต้องเป็น I ค่ะ ถาม you ตอบ I ถาม they ตอบ they ถาม we ตอบ we นะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ has got นะคะ has got นะคะ ในประโยคบอกเล่านะคะ ก็จะแปลว่ามีเหมือนกันค่ะ แต่ใช้แตกต่างกับ have got นะคะ has got เนี่ยใช้ตามหลังประธานเอกพจน์ค่ะ หมายถึงประธานที่มีคนเดียว ได้แก่ใครบ้างไปดูด้านบนกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมี she he it ซึ่ง she นะคะจะแปลว่าหล่อนหรือว่าคือผู้หญิงนั่นเองค่ะ he แปลว่าเขานะคะที่เป็นผู้ชายค่ะ และ it นะคะที่แปลว่ามันนั่นเองค่ะ หรือตัวสุดท้ายนะคะเป็นชื่อเฉพาะของคนก็ได้ค่ะ อาจจะไม่เป็น she เป็น he นะคะ อาจจะเป็นชื่อคนมาเลย เช่น เจมส์ มะลิ แก้ว พลอย ส้ม อย่างนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ He has got big nose. He had got big nose. ก็คือเขามีจมูกที่ทำไมคะ ใหญ่นั่นเองค่ะ หรือตัวอย่างที่สองนะคะ It has got small mouth. It has got small mouth ก็คือมันมีปากที่ทำไมคะ small เล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การใช้ has got ในรูปแบบประโยคปฏิเสธนะคะ เมื่อต้องการปฏิเสธว่าไม่มีนะคะ ให้เติมคำว่า not ลงไปหลัง has นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า got ค่ะ ดังรูปแบบด้านล่างนี้นะคะ ก็คือรูปแบบเต็มก็จะเป็น has not got ค่ะ แต่ถ้ารูปแบบย่อนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เพียงเอา not นะคะ มาชิดกับคำว่า has แล้วเปลี่ยน o นะคะ เป็น apostrophe ค่ะ ซึ่งคำนี้นะคะจะออกเสียงว่า hasn't got hasn't got ก็คือแปลว่าไม่มีนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างเลยค่ะ He has not got big nose ก็คือเขาไม่ได้มีจมูกใหญ่นั่นเองค่ะ หรือ It hasn't got small mouth ก็คือมันไม่ได้มีปากเล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ การใช้ has got ในรูปแบบประโยคคำถามนะคะ เมื่อต้องการถามนะคะว่ามีใช่หรือไม่นะคะ ในการใช้ has นะคะ ก็นำ has มาไว้ข้างหน้าสุดเลยค่ะ แล้วตามด้วยประธานนะคะ แล้ว got นะคะ พร้อมลงท้ายประโยคด้วย question mark นะคะ ดังโครงสร้างด้านล่างเลยค่ะ ก็จะเป็น has บวกประธานนะคะ บวก got นะคะ แล้วลืมไม่ได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ในท้ายประโยค question mark ค่ะ ไปดูตัวอย่างคำถามกันเลยนะคะ ในคำถามนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า has he got big nose เขามีจมูกใหญ่ใช่หรือไม่ เขามีจมูกใหญ่ใช่ไหม ถ้าผู้ชายคนนั้นนะคะ เขามีจมูกที่ใหญ่นะคะ ก็ให้นักเรียนตอบว่า yes he has yes he has แปลว่าใช่ เขามีจมูกที่ใหญ่นะคะ แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นนะคะ เขาไม่ได้จมูกใหญ่เลย ก็ให้นักเรียนนะคะ ตอบว่า no นะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องบอกต่อด้วยนะคะ ว่าเขามีจมูกที่เล็กค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ ตอบว่า no he hasn't he has got small nose no he hasn't he has got small nose ก็คือไม่นะ จมูกเขาไม่ใหญ่ เขามีจมูกที่ทำไมคะ เล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ teacher ก็ให้ดาวล้านดวงเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเมื่อประธานในประโยคคำถามเป็นตัวใดนะคะคำตอบก็ต้องเป็นตัวนั้นค่ะ ดังในตัวอย่างเมื่อกี้นะคะคำถามใช้ he นะคะคำตอบก็ต้องเป็น he ค่ะ หรือถ้าคำถามเป็น she นะคะคำตอบก็ต้องเป็น she นั่นเองค่ะ อันต่อไปนะคะมาฝึกออกเสียงประโยคกันค่ะ ซึ่งวันนี้teacher มี 4 ประโยคนะคะ เกี่ยวกับการปฏิเสธค่ะว่าไม่มีฉันไม่มีเลยนะคะ ไม่มีอันนั้นเลยนะคะ มาให้ดูกันค่ะ อย่างตัวแรกค่ะ monster ตัวนี้ไม่มีผมเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะพูดได้ว่า he hasn't got any hair he hasn't got any hair ก็คือเขานะคะไม่มีผมเลยนั่นเองค่ะ ประโยคที่2ค่ะ ดูสิคะ monster ตัวนี้ไม่มีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ไม่มีตานะคะ ดังนั้นประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะพูดได้ว่า he hasn't got any eyes he hasn't got any eyes ก็คือเขาไม่มีตาเลยนั่นเองค่ะ ประโยคที่3ค่ะ เอ๊ะ monster ตัวนี้ไม่มีอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ monster ตัวนี้ไม่มีหูนั่นเองค่ะ เราจะบอกนะคะว่าเขาไม่มีหูก็จะพูดได้ว่า he hasn't got any ears he hasn't got any ears ก็คือเขาไม่มีหูเลยนั่นเองค่ะ และประโยคสุดท้ายนะคะที่เราจะมาฝึกพูดกันค่ะ ก็คือ he hasn't got any teeth he hasn't got any teeth ก็คือเขาไม่มีฟันเลยนั่นเองค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ การใช้ have got has got ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนการอ่านออกเสียงคำศัพท์ต่างๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ